สวัสดีครับผมพามาเบิ่งปลา กินใบผักบุ้งเนาะครับผม หนามันจะคนในยักน้อยแล้วเนี่ยไม่ค่อยเห็น สังเกตว่า อ่ายอดผักบุ้งจะตีงนะครับ อันนี้เป็นผักบุ้งแก้วนะครับ ปลูกไว้ให้เป็นอาหารเสริมได้นะครับลดต้นทุน ผมก็จะปลูกไว้อีก อ่าน้องหนึ่งครับผมน้องนู้น น้องนี่ผมก็ปลูกครับผมปลูกอ้อมเหมือนกันล่ะ แต่ว่ามัน สู่ปลาบ่ได้ปลากินเก่งแห้ง นี่เห็นไหมครับผม เหลือแค่ยอดคอรอเคเล น้ำขางน้องสา เลยต้องไปเอา
ตกใจเบิด
มาอีกจากน้องหนึ่งนะครับผมเอามาให้ ผมก็ถิ่มลงสามกองนี่กองหนึ่ง นี่นี่กองหนึ่งนะครับผมกำลังกินยุบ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 อยู่ ทุกคนอีก จุ่มหนึ่งครับ เด็กๆครับผมกำลังเก็บอ่า แมงบงออกจากต้น มะนาวนะครับผม อันนี้บริฉีดยาเขาก็เก็บออกแล้วก็โยนลง ให้ปลากินครับ นี่ผมปลาจะมาตอดกินเรื่อยๆนะครับผม แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เบิดแล้วครับ นี่ก็เป็นอีก วิธีหนึ่งนะครับผมในการลดต้นทุนค่าอาหารได้นะครับผม
อุ้ยใบเฟิร์น นี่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 สีเหลืองอีกแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตซูม
สีเหลืองตัวนี้มัน
เสียนโมโน
กินดีมากเลยเด้อนี่
เห็นแต่ยอดผักบุ้งติงนะครับ เบิ่งดูตัวนี้ ก็สิประมาณนี้นะครับผม ผู้ใด ถือใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ